สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เดินมากเลย
โอเค มีอะไรจะถามอาจารย์ไหมครับ
อ่าอาจารย์คะที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะที่อาศัยอยู่ตรงเนี้ยค่ะคือมันเป็นแมนชั่นนะคะอาจารย์
อือหือ
ทางเข้าแมนชั่นอะทางเข้าแมนชั่นอะมันเป็นอ่าทางทางทิศตะวันตกนะคะ
อือหือ
ทางทิศตะวันตกเป็นทางเข้าแต่ว่าที่เนี้ยหนูอยู่ชั้นสี่ค่ะ
อือหือ
ขึ้นไปชั้นสี่ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่แล้วก็อ่าประตูจะจะอยู่ทางทิศตะวันออกค่ะแล้วก็อ่าทางทิศตะวันออกเนี่ยบนชั้นสี่อ่ะข้างข้างหน้าตรงไปเนี่ยจะเป็นศาลเจ้าค่ะอยู่สรุปแล้วหน้าบ้านอยู่ศาลเจ้าค่ะอาจารย์
อือหือ ไม่เกี่ยวครับ
หน้าประตูบ้านค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
คุณอยู่ชั้นสี่เอง มันอิงประตูชั้นล่าง ชั้นล่างมันหันตะวันตก
อ๋องั้นงั้นต้องนอนหันเนาะนอน
ถ้าคุณอยู่ชั้น ถ้าคุณอยู่ชั้นห้าสี่อันเนี้ยอิงประตูห้องคุณละ
อ๋อ
อย่าสับสนถ้าชั้นสี่ยังอยู่ชั้นพื้นพื้นประตูชั้นล่างอยู่นะ ถือว่าตึกแถวหนึ่งคูหามันสูงสี่ชั้นน่ะ
ถ้าชั้น
ถูกไหม
อันนี้มีห้าชั้นค่ะค่ะ
อ่าไม่ไม่ผมยกตัวอย่างว่าตึกแถวหนึ่งคูหามันสูงสี่ชั้น
ห้าชั้น
ถูกไหมเท่ากับคุณอยู่ชั้นสี่แสดงว่าคุณอยู่ตึกแถวแสดงว่าคุณต้องอิงประตูด้านล่างเป็นหลักก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณอยู่ชั้นห้าเดี๋ยวอิงประตูห้องคุณละ
อ่ามัน อ๋องั้นก็วางหัวผิดอีกแล้วค่ะอาจารย์
อ่ากลับซะ
สามีนี่บ่นเก่งมากเลยค่ะ
อ่านั่นแหละแสดงว่าเขานอนกลับทิศกลายเป็นตำแหน่งผู้หญิงแล้ว
ค่ะแล้วลูกก็ปล่อยป่วยบ่อยมากเพราะว่าประตูแมนชั่นมันตรงกับประตูห้องนอนพอดีเลยค่ะ
กลางมุ้งนอนครับ
ค่ะต้องหามุ้งต้องหามุ้งมากางทั้งทั้งลูกทั้งตัวเองเลยค่ะแล้วก็ห้องน้ำอะค่ะอาจารย์ห้องน้ำสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งประมาณ
ใช่ครับ ใช่ครับ อือหือ
สามสิบสองสิบสองเซนหรือเปล่าห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เขาสูงหมดเลยค่ะอาจารย์แต่ว่ามันจะมีประตูทางเข้าห้องน้ำหันข้างแต่ว่าซ้ายขวาห้องน้ำกับห้องอาบน้ำชนกันข้างในค่ะ
อือหือไม่เป็นไร
แล้วก็ตรงกลาง
มันคือห้องน้ำ
กระจกกับเครื่องซักผ้า
มันคือห้องน้ำตั้งแต่ประตูเดินเข้าไปแล้วมันคือห้องน้ำครับ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าสูงระดับมันสูงนะคะอาจารย์สูงกว่าห้องครัวค่ะ
สูงกว่าห้องครัวมันก็ไม่ผิดเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วห้องน้ำของคุณมันต้องไปอิงพื้นชั้นล่างไม่ใช่ห้องคุณ
อ๋อ
มันมีห้องน้ำไหมชั้นล่าง
ชั้นล่างไม่มีห้องน้ำค่ะ
อืมถ้าไม่มีห้องน้ำอยู่มากี่ปีละ
อ่าเพิ่งอยู่มาสองปีกว่าค่ะ
สองปีกว่าตอนนี้ก็มีเท่าไหร่ตั้งแต่เข้ามาอยู่เท่าไหร่ก็มีอยู่เท่าเดิมมีแต่เงินออกอย่างเดียวเพราะเก็บไม่ได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะเพราะเพราะข้างล่างมันมันมันเป็นมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าทางทางอกแตกหรือเปล่าคะอาจารย์ที่แบบมันมีรถละใต้ลอดใต้ข้างล่าง
มันมัน มันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวหรอกเพราะมันไม่มีที่เก็บทรัพย์คุณก็อยู่ไม่ได้
อ๋อ
มีเงินเท่าไหร่ก็มีเงินเงินออกอยู่เมืองไหนครับอันนี้อยู่เมืองไหน
มันไม่มีห้องน้ำ อยู่โตเกียวค่ะอาจารย์แต่บ้านหนูอยู่เชียงรายนะคะอาจารย์แต่ทีเนี้ยหน้าหน้าบ้านอ่าทางเข้าบ้านอ่ะประตูหน้าบ้านนะคะมันเป็นในทางกลับรถยูเทิร์นนะคะอาจารย์มีมีผลอะไรไหมคะกับเสาไฟฟ้าต้นใหญ่
อ่ะ ก็อันตรายครับยูเทิร์นยูยูเทิร์นในหมู่บ้านหรือว่ายูเทิร์นใหญ่ครับ
ยูเทิร์นถนนใหญ่ค่ะที่บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ
อันตร อยู่ติดถนนอันตรายครับตรงนั้น
อ๋อเพราะว่าหนูผ่าตัดแฟนก็ผ่าตัดสองคนที่ผ่าตัดเพราะปกตินอนห้องหน้าค่ะ
อืม อ่าเรียบร้อยครับ
แล้วก็เขาเพิ่งมามาตั้งเสาไฟฟ้าใหญ่อยู่ตรงอยู่ตรงหน้าบ้านแต่หน้าบ้านเป็นคลองนะคะอาจารย์
อือหือเสาไฟฟ้าใหญ่มีหม้อแปลงไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแต่เสาไฟฟ้าใหญ่มากเพิ่งเอามาตั้งได้ไม่กี่เดือน
ไม่ ไม่มีช่างมัน ไม่มีช่างมันไม่มีหม้อแปลงไม่เป็นไรแต่ทางหัวโค้งมันเกี่ยวกับอุบัติเหตุผ่าตัดครับไม่เกี่ยวกับโรคร้าย
ค่ะ อาจารย์คะ อ๋อ ต้องต้องต้องติดอะไรคะอาจารย์
กระจกน้ำเต้าครับแล้วตอนนี้ไม่มีก็เอายันเสือมังกรไปติดก่อนครับ
อ๋อยันเสือมังกร
ใช่ครับ
กระจกน้ำเต้ามาเมื่อไหร่คะอาจารย์
คงจะยังมาไม่ได้ครับเพราะตอนนี้น้ำเต้ายังไม่โตเลยครับ
ค่ะค่ะ
นั่นคือเราใช้ของแท้มาทำไงครับผมถึงบอกมีก็คือมีถ้าไม่มีก็คือไม่มีครับก็ก็ไม่สามารถที่จะไปสรรหาอะไรมาให้ได้ก็คือพอน้ำเต้ามันหมดแล้วก็คือไม่สามารถหาได้แล้วนะครับก็เลยต้องรอ
อ๋อ ค่ะ รอค่ะจะรอค่ะอาจารย์
น่าจะเป็นปีหน้าครับ
รอกระจกกับน้ำเต้าค่ะรอกระจกกับน้ำเต้าค่ะ
<laughs> ครับได้ครับ
จะรออย่างเดียวเพราะว่า
มีอะไรมีอะไรก็ทักเข้ามาในไลน์ได้นะครับมีอะไรก็ทักเข้ามาในไลน์
อาศัย ค่ะต้องติดหลังบ้านด้วย
เดี๋ยวเปิด ไอ ดี ไลน์ให้ครับเผื่อบางคนยังไม่เคยครับบางคนเพิ่งเข้ามาฟัง
อ๋อ
นะครับเปิด ไอ ดีไลน์ให้
อ๋อค่ะระเบียงหลังบ้านสี่เมตรนี่กว้างไปไหมคะอาจารย์แต่ก็
สี่เมตรก็ลูกสาวไม่ต้องแต่งแล้วครับบ้านนี้ครับทะเบียนหลังบ้าน
ระเบียงหลังบ้านกว้างมากแต่ว่าลึกมีชานพักลงไปหนึ่งอันแล้วก็ลึกลงไปเลยค่ะห้าสิบ
อยู่ชั้นไหนครับไอ้ระเบียงหลังบ้านในชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
อ่าบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะแล้วก็
อ่าถ้าบ้านชั้นเดียวอันนั้นไม่เขาเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าระเบียงหลังบ้านแล้วอันนั้นเขาเรียกว่าทางเดินออกไปหลังบ้านแล้วครับถ้าระเบียงมันต้องอยู่ชั้นสองไม่เป็นไรครับตรงนั้นไม่เป็นไร
อ่าเขาเรียก อ๋อ อ๋ออย่างนี้ลูกสาวได้แต่งงานอยู่ใช่ไหมคะ
ได้แต่งได้แต่งครับถ้าอยู่ชั้นสองอะไม่ได้แต่งครับแต่ถ้าอยู่ชั้นหนึ่งได้แต่งครับ
ห้าคือสิบห้าสิบหกค่ะอาจารย์
อือฮึครับ
อาจารย์คะห้องห้องพระถ้าถ้าถ้ามีประตูบานเลื่อนมีธรณีห้องพระไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับห้องพระไม่เกี่ยวครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับ ครับได้ครับ